เมื่อคุณพบหมายเลข 2202 นั่นคือสัญลักษณ์ที่เทวดาประจำตัวสื่อสารผ่านตัวเลขมาถึงคุณ ซึ่งมีความหมายเกี่ยวข้องกับเลข 2 และเลข 0 เลข 2 ได้ปรากฏถึง 3 ครั้ง เป็นการเพิ่มพลังงานของเลข 2 ให้มีพลังมากยิ่งขึ้น หมายเลข 2 เกี่ยวข้องกับความสามัคคี ความสมดุล ความร่วมมือ ความรักความสัมพันธ์ การให้กำลังใจกัน ความเป็นคู่ ความไว้วางใจ และการรับใช้เป้าหมายชีวิตของตัวคุณเอง ด้วยภารกิจทางจิตวิญญาณ ส่วนหมายเลข 0 นั้นเกี่ยวข้องกับการพัฒนาด้านจิตวิญญาณ ความไม่มีที่สิ้นสุด ความเป็นหนึ่งเดียว วัฏจักรที่ต่อเนื่อง หมายถึงทั้งจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด เมื่อตัวเลข 2 ตัวนี้มารวมกัน 2200 เทวดาอยากบอกคุณว่า เขาสนับสนุนให้คุณให้การร่วมมือกับการทำงานกับผู้อื่น และคุณสามารถรับใช้ภารกิจทางจิตวิญญาณของตัวเอง เกี่ยวกับอารมณ์และพรทุกอย่างที่คุณได้รับมา หมายเลข 2202 นี้ อยากบอกให้คุณรักษาความสมดุลภายในของคุณไว้ มองโลกในแง่ดี และมองถึงเป้าหมายของคุณ ยึดมั่นในเป้าหมายและเห็นภาพของมันอย่างชัดเจน จงใส่ใจทุกรายละเอียด และทำภาพนั้นให้เป็นจริงขึ้นมา คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จตามที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้ ด้วยทัศนคติเชิงบวก และการมองโลกที่ดี แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ หมายเลขนี้สามารถให้คุณทะเยอทะยานและกล้าที่จะฝันใหญ่ มุ่งมั่น กล้าคิด กล้าทำ หมายเลขนี้ยังบอกอีกว่า คุณสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นจากการที่คุณเป็นตัวของตัวเอง นอกจากนี้คุณควรใส่ใจไปที่ความหมายของเลขโดดรวมกัน 2 บวก 2 บวก 0 บวก 0 มีค่าเท่ากับ 6 ความหมายของเลข 6 เกี่ยวข้องกับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความสัมพันธ์ภายในบ้านภายในครอบครัว คุณสามารถฟังความหมายของเลข 6 ได้เพิ่มเติมจากลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะคะ